วนักเลย เธอปล่อยวางแล้วแต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะยอมรับนายแต่ที่ฉันรู้จักฟู่ฟางซือมานิสัยอย่างเธอต้องชอบคนอย่างหยินห้าวหลานมากกว่า
เป็นไปไม่ได้ เธอ ทิ้งหยินห้าวหลานไปแล้ว
อะไรนะ หมายความว่าไง
ช่วงนี้มีคนส่งกุหลาบสีเหลืองไปที่ออฟฟิศให้กับเธอ เธอทิ้งมันโดยไม่มองสักนิด
นายรู้ได้ไงว่าหยินห้าวหลานให้อ่ะฮะ
นายใช้สมองคิดหน่อยได้ไหม คนบ้างานอย่างเธอแถมวงเพื่อนก็แคบนอกจากไอ้คนแซ่หยินที่ซื่อบื้อนั่นจะมีผู้ชายคนไหนที่จะตกหลุมรักคนเห็นแก่ตัวเย็นชาหยิ่งยโส
นี่ นายไม่ใช่ผู้ชายอ่ะ
ฉันไม่นับ
เออฉันก็ว่าใช่
อืม ฉันน่ะเป็นรักแรกของเธอ
อะไรอะ
แล้วก็ เป็นแฟนเธอในอนาคตด้วย
แน่นอนแฟนในอนาคต
อีกอย่างนะเธอไม่แม้แต่จะพูดถึงจอยส์ด้วยซ้ำเพราะงั้นต้องแตกหักกับไอ้คนแซ่หยินแล้วแน่นอน
ไม่หรอกมั้ง ช่วงนี้ฟังสื่อไปโรงงานทุกวันไม่ใช่เหรอพวกเขาจะทะเลาะกันได้ยังไง
นี่ทางที่ดีก็ทะเลาะกันเลยก็ยิ่งดี เรื่องเอมี่ไปถึงไหนแล้ว
เอมี่เหรอ หลังจากเกิดเรื่องวันนั้นจู่ๆเธอก็หายไปได้ยินว่าเธอออกจากประเทศไปแล้วด้วยละมั้ง
สำหรับพนักงานคนหนึ่งบอกจะไปต่างประเทศก็ไปได้เลยนายไม่คิดว่าลับหลังเธอมีอะไรมากกว่านี้เหรอ
อ๋อ พอนายพูดถึง ฉันก็ว่าเรื่องนี้มีอะไรแปลกๆนะ
ฟังนะ ในเมื่อตอนนี้เธอปรากฏตัวขึ้นแล้วเพราะงั้นก็ต้องตามหาเธอให้เจอใครก็ตามที่กล้าทำร้ายฟางซือ ฉันไม่มีวันปล่อยมันไปแน่
ยี่ขนลุก
แม่คะ
มื้อเย็นอยู่ในตู้เย็น อุ่นกินเอานะ แล้วก็ยังมีเซอร์ไพรส์อยู่ในห้องแก เข้าไปดูสิ
ถ้าปกติพูดกระชับแบบนี้ก็ดีสิ อ๋อมาแล้วค่ะ
สวัสดีครับพัสดุคุณฟู่ฟังซือครับ
อ๋อค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ยินดีครับ
เฮ้ย หยินห้าวหราน ไม่จบไม่สิ้นสินะ
ที่แท้เป็นนายเหรอเนี่ย
อืม ผู้หญิงนะนะ ต้องคอยตามง้อเขาหน่อย ฉันจองออเดอร์ไว้ทั้งเดือนเลยเชียวนะ ส่งไปออฟฟิศตรงเวลาทุกวัน นี่ไม่ต้องขอบคุณหรอกนะ เรียกฉันว่าพ่อสื่อก็พอ
นายหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
ฉันให้นายบอกฟางซือเรื่องที่นายควักเงินตัวเองช่วยเธอโฆษณาแต่นายก็ไม่ยอม ตอนนี้นอกจากส่งดอกไม้ไปให้ นายมีไอเดียที่ดีกว่านี้เหรอ
ฉันไม่มี แต่ความคิดของนายนี่โคตรแย่เลย
ก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย นายเชื่อฉันบ้างสิ ถ้าส่งดอกไม้ไปให้แล้วเธอยังไม่สนใจนายอยู่อีก
แล้วยังไง
งั้นก็แปลว่าเธอน่ะไม่ใช่ผู้หญิงนะสิ ไม่ต้องไปสนใจเธอแล้ว เดี๋ยวฉันแนะนำคนอื่นให้นายเอง
ฟังนะยิ่งถ้าทำแบบนี้ต่อไปเธอจะยิ่งรู้สึกแย่จะทำให้แย่ลง
ไม่แน่หรอก
ยินห้าวหราน
อ๋อ
เฮ้ย
ฉันบอกแล้วว่าไม่ต้องการคำขอโทษ เลิกเสแสร้งได้แล้ว
ฟังซื้อ ตามผมมานี่
ปล่อยฉันนะ
ป้าเจี๋ย ป้าเจี๋ย
คุณดูเอาเองก็แล้วกันว่าห้าวหลานทำเพื่อคุณจะต้องลำบากขนาดไหน
พอได้แล้วปันเจี๋ยออกมานี่
นายจะทำอะไรเนี่ยฮะ นายขายทั้งบ้านขายทั้งหุ้น ถึงขนาดขายหุ้นจอยทิ้งทั้งหมดก็เพื่อเธอ งานโฆษณาที่กำลังจะถึง ยังต้องใช้อีกตั้งยี่สิบล้านหยวน คงจะรักษาร้านนี้ไว้ไม่ได้เหมือนกัน
หุบปากเลย
เพราะตอนนั้นไงล่ะ คุณจำได้ไหม คุณเลื่อนแล้วเลื่อนอีก ถึงเอมมี่ไม่เอาแบบคุณไปขาย คุณก็ผิดสัญญาอยู่ดี ถ้าห้าวหลานอยากทำร้ายคุณจริงแล้วก็